ณตอนนี้หลายล้านวิดีโอบน YouTube ถูกโจมตีค่ะ เพราะว่าโดนอ้างว่ามีลิขสิทธิ์ที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง โดยจากรายงานของศูนย์ตรวจสอบความโปร่งใสลิขสิทธิ์ของ YouTube นะคะที่จะมีการรายงานทุกๆ 2 ปี พบว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะมีวิดีโอจำนวนกว่า 2.2 ล้านคลิป ที่ถูกโจมตีเพราะว่าเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ จนทำให้เหล่าครีเอเตอร์เกิดความไม่พอใจ และออกมาเรียกร้องในการแก้ไข โดยจำนวน 2.2 ล้านคลิปนี้คิดเป็นสัดส่วนน้อยกว่า 1%จากจำนวน 729 ล้านของประเด็นที่ถูกอ้างเรื่องลิขสิทธิ์ ซึ่ง 99%นี้นะคะมาจาก Content ID หรือระบบตรวจสอบอัตโนมัติของ YouTube นั่นเอง ที่จะช่วยระบุความเป็นเจ้าของของคอนเทนต์นั้นได้ แต่เมื่อ User ค่ะมีการโต้แย้งในการอ้างลิขสิทธิ์นะคะ กรณีดังกล่าวนี้ก็จะไปปรับการแก้ไขโดยการอัปโหลดวิดีโอที่ถูกอ้างลิขสิทธิ์กว่า 60%ตามรายงานจาก YouTube นะคะ และแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ความเข้าใจผิดของการอ้างลิขสิทธิ์นี้จะลดลงไปแล้วนะ แต่ว่าเหล่าครีเอเตอร์บน YouTube ก็ยังคงมีการตำหนิค่ะ ถึงการจัดการเรื่องลิขสิทธิ์ของแพลตฟอร์ม ว่าการบังคับใช้เครื่องมือ Content Creator นั้นไม่ยุติธรรมเอาซะเลยค่ะ เพราะอาจจะทำให้สูญเสียรายได้ และส่งผลให้วิดีโอถูกบล็อกในอนาคต รวมไปถึงถูกปิดเสียงในคลิป หรือรายได้จากโฆษณาจะถูกส่งไปยังเจ้าของลิขสิทธิ์ แทนที่จะส่งมาให้เหล่าบรรดาครีเอเตอร์แทนนะคะ ซึ่งทาง YouTube นะคะก็ยังคงต้องหาทางพัฒนา และแก้ไขปัญหาให้เท่าเทียมกันนะคะ ระหว่างเจ้าของลิขสิทธิ์และเหล่าบรรดาครีเอเตอร์ต่อไปนั่นเองค่ะ